السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم Selamat datang Welcome ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รั้วโรงเรียนอิสลาฮียะห์ โรงเรียนอิสลาฮียะห์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2489 ณ บ้านสนอ ในปีพุทธศักราช 2492 ได้ย้ายสถานที่ ณ ตำบลสเต็งนอก และในปีพุทธศักราช 2533 ได้ย้ายสถานที่แห่งใหม่อีกครั้ง ณ 78/1 หมู่ที่ 4 ตำบลสเต็งนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยมีดร.จิฮาด บูงอตาหยง ดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาต ในปีพุทธศักราช 2555 จวบจนปัจจุบัน มีนายฟุรกร บูงอตาหยง ดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาต วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนอิสลาฮียะห์เป็นอุทยานการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาทักษะผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ด้านอัลกุรอาน วิชาการ และภาษา ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อหล่อหลอมผู้เรียนให้เป็นมุสลิมต้นแบบ ผ่านกระบวนการจัดการศึกษาที่สมดุล พร้อมการพัฒนาหลักสูตรและบุคลากร สู่มาตรฐานวิชาชีพ ภายในปีพุทธศักราช 2571 อินชาอัลลอฮ์ โรงเรียนอิสลาฮียะห์มีความมุ่งมั่นในการสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ ภายใต้ปรัชญา ยึดมั่นในศรัทธา แรงกล้าด้วยความรู้ เชิดชูการปฏิบัติ ยืนหยัดการเผยแพร่ แน่วแน่การเสียสละ ตอบสนองอัตลักษณ์ของโรงเรียน ศาสนาเด่น เน้นอัลกุรอาน แต่งกายแบบอิสลาม งามด้านคุณธรรม มีภาวะเป็นผู้นำ ปลูกฝังการละหมาดญะมาอะห์ โดยมุ่งเน้นเอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนอิสลาฮียะห์เน้นศาสนา ห่างไกลยาอยู่ประจำ 24 ชั่วโมง ดูแลกัน ชายหญิงนั้นแยกชัดเจน โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการมูลนิธิอิสลาฮียะห์และคณะที่ปรึกษา โดยมีนายฟุรกร บูงอตาหยง ดำรงตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการ และนายอับดุลเราะห์มาน มะโซะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 107 คน การทุ่มเทมุ่งมั่นและมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของผู้บริหาร รวมถึงคณะบุคลากรของโรงเรียนอิสลาฮียะห์ในการสร้างเยาวชนที่ดีสู่สังคม จึงได้รับการสนับสนุนและไว้วางใจจากผู้ปกครอง ทำให้จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2559 ถึงปีการศึกษา 2568 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนมากถึง 1,254 คน อัลฮัมดุลิลลาห์โดยในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจากจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 24 จังหวัด
عليكم ورحمة الله وبركاته.